สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง I Am SoRry นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Super Sus กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาลองเล่นบทบาทนี้กันค่ะ นี่ผู้ทำนายนะคะ นี่ อันนี้สามารถที่จะทำนายได้ว่าใครคือตัวแฝงนะคะ แต่ว่าการที่จะเล่นบทบาทนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้เราถูกสงสัยไปด้วยนะคะว่าเป็นตัวแฝงหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ ดิฉันก็จะลองมาเล่นเจ้าทำนายดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไร ถ้ายังไงแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง I Am SoRry ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมคลิปสนุกๆกันเลย โอเค เริ่มแรกเราก็กำลังสุ่มบทบาทนะคะ รู้สึกว่ารอบนี้เราจะใช้บัตรผู้ทำนายนะ นี่ บอกเลยว่าการเป็นผู้ทำนายเนี่ยคือเป็นตัวพลิกเกมอย่างหนึ่งเลยนะคะ <laughs> อ่ะ มา อันดับแรกเราก็ต้องไปทำภารกิจก่อนนะคะ มีครูดาวอยู่นะ ยังตรวจสอบใครไม่ได้นะคะ ทีนี้ก็ช่วงระหว่างนี้ก็ทำ quest ไปก่อนนะคะ ห้องนี้คือห้องโรงอาหาร เจอสีเหลือง สีเหลืองน่าจะทำ quest ทิ้งขยะหรือเปล่า อันนี้เราก็มาดาวน์โหลดข้อมูล อันนี้อาจจะคิวได้ยากเลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่มุดออกมาทางท่อ ตรงนี้มี quest ตรงห้องควบคุมนะคะ เราสามารถสแกนนะคะว่าใครคือตัวแฝง เรียบร้อยสีเขียว
สีไอ้นี่เป็นครับ สีส้ม เห็นสีส้มฆ่าสีเขียวอยู่อะ
สีส้มมันอยู่ห้องคนขับจะฆ่าสีเขียวได้ไง
ขอโทษทีครับแบนไอยรายงานผิดครับ
เอาม่วงออกคุณอย่าคุณพวกคุณโหวตม่วงเพราะว่าไอ้ม่วงอ่ะฆ่าแล้วก็ report เองไอ้สีน้ำเงินไปฆ่าไอ้สีม่วงเลย
อ้าว มีการโหวตมั่วกันเกิดขึ้นนะคะ โอเค เราก็ยังเหลือ quest ที่แถวห้องควบคุม โห แต่ว่า คืออยู่กันเยอะมาก <laughs> อะไรเนี่ย สีแดงเหมือนทำ quest ปะหรือว่าหลอก มุน้ำตาล อ่ะ อันตราย อ้าว ปิดสัญญาณนะคะ ตอนนี้ เรายังไม่รู้ว่า quest เราอยู่ตรงไหนบ้าง ห้องไฟแน่ เปิดสวิตช์ ห้องไฟ2 quest เนี่ย ต่อสายไฟ ยังไงคะ ยังไม่มีใครมานะ เฮ้ย น้ำเงิน
สีชมพูเป็นสีชมพูเป็นค่าที่ผม ค่าสีม่วงไปเลยอะสีชมพูอะ
โอเคครับสีชมพู
เดี๋ยวผม
สีชมพูทั้งนั้นอะ
สีชมพูเป็นโหวตเลยครับ ผมไม่เห็นมันทำ quest เลยอะ
สีชมพูคือตัวแฝงนะคะ เอาเป็นว่าก็เหลืออีก1คน ใครกันนะ ตอนนี้เรายังทำนายใครยังไม่ได้นะ <laughs> เสี่ยงถูกคิวมากเลย <laughs> อ่ะ ที่โรงอาหารก็ไม่มี quest นะ แต่ว่าจะมีแถวห้องแอดมิน สีน้ำตาลเดินตามมา อย่างไร นายเป็นหรือเปล่า นายเป็นหรือเปล่า ต้องตรวจสอบ อุ๊ย เดี๋ยวนะ คาตาค่ะ สีน้ำเงิน
ที่ผมเห็นแล้วสิ แต่แรกเลยแม่ ไรสีอะไร สีอะไร สีอะไรครับ อะไรนะ สีอะไรครับ โบดผมจะได้โบด สีขาวสีอะไร
รู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะคะ คือกดพูดแล้วมันไม่มีเสียง ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าสงสัยไว้ก่อน แต่ก็ยังบอกไม่ได้นะคะว่าสีน้ำเงินเนี่ย เป็นนายอำเภอจริงหรือเปล่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวทางนี้สีเหลืองเดินสวนลงมา ตรงห้องสื่อสารก็คือ ทำ quest ได้นะคะ สำเร็จตรงนี้ปิดประตูอีก แถวนี้รู้สึกว่าจะมีกล้องวงจรปิดนะ ตรงนี้ สีแดง เอ้ย โอ้โห สีแดงก็น่ากลัวอยู่นะ ใช้การทำนายก่อนนะคะว่า คุณเป็นผู้บริสุทธิ์หรือเปล่า อุ๊ย อย่าเดินหนี ถ้าเดินออกนอกกรอบนี่คือ สแกนไม่ได้เลยนะ เอ้า สีแดงเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะ
Okay.
ก็ยังเหลือใช้สิทธิ์อีก2ครั้งนะ สีแดงกดประชุมค่ะ โอ้โห น่ากลัวเหลือเกินนะคะ สีแดงเป็นคนรายงานแต่ก็ถูกคิว จนได้นะคะ โอ้โห เอาไง เราจะเป็นรายต่อไปหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ถูก ปิดไฟนะคะ สีเหลืองทำ quest นะ ใครเดินลงมาเมื่อกี้ สีเหลืองหายไปจากมุมกล้องแล้วค่ะ น้ำเงินเดินออกมาทางห้องพยาบาลหรือเปล่า โอ๊ย ตกใจ มาจากไหนนะเนี่ย ดูกล้องเหมือนกันนะคะ สีฟ้ามิ้นเดินลงมาจากข้างล่าง เข้ามายังห้องนี้ สแกนหน่อยละกัน สีเขียวมิ้น ทำ quest จริงเปล่า ตายแล้ว ตัวแฝง โอ้ย เดี๋ยวนะ หนีก่อน เอ๊ะ สีเหลือง อย่างไร เอาเรียบร้อย ตายแล้ว <laughs> โอ้ย ฆาตกรวิ่งไล่หลังมาทุกคน <laughs> เนี่ยแหละ ฉันรู้แล้วว่านายคือตัวแฝง ไม่รอดนี่
ก็ถูก
เดียวกันกับกูนี่หว่า
กระบะกันเถอะ
เย่สุดท้ายนะคะก็สามารถเอาชนะได้นะคะ อันนี้คือบทบาทของผู้ทำนายนะคะ สามารถพลิกเกมได้จริงๆนะคะ โอเค เอาเป็นว่าถ้าถูกใจคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่อง IAmSoRry ในการทำคลิปครั้งต่อไปนะคะ และก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทุกคนสนับสนุนกับช่อง IAmSoRry มาโดยตลอดนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะให้พี่เล่นบทบาทไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เอาเป็นว่าช่อง IAmSoRry ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย